นี่ทุกคนมาดูนี่นี่เราจะมากด กล่องนะ hirono นี่ เดี๋ยวดูซิว่าเราได้เป็นตัวอะไร เดี๋ยวเอาเป็นตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน นี่ที่นี่คือเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นสองนะคะเขามีตู้สุ่มด้วย เออ ไหนวะ hirono อยู่ไหน hirono นะคะ ยอด สี่ร้อยอ่า เราเลือกเป็นเงินสดแล้วกันง่ายๆเลยพอดีเรามีตังค์ กรุณาชำระเงินนี่ใช่ปะ อ้าว ต่อยังไงต่อ กรุณารอชำระเงินตึ๊บตึ๊บตึ๊บเป็น hirono มิเชฟนะคะ ดูซิว่าเราจะได้ตัวไหนออกมานี่ ได้แล้วได้แล้ว มาแล้วจ้า นี่ <laughs> ฉันจะได้เป็นตัวอะไร แล้วดูดิ นี่ เดี๋ยวค่อยไปแกะดูเนาะไป มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนเนาะใน hirono คอลเลกชันนี้ หรือว่าเราเนี่ยจะได้เป็นตัว secret อ่ะ มาเรามาดูกัน แกะตรงไหน อุ้ย นี่ตัวนี้ยังไม่รู้ใช่ไหม แต่ตอนนี้เรารู้แล้วเว้ย เพราะว่าในเนี้ยมันมีการ์ดเว้ย นี่นะคะ ตัวที่เราได้หนึ่งสองสาม นี่จ้า ก็คือตัวนี้ นี่ มา เดี๋ยวเรามาแกะดู โอ้ น่ารักนะเนี่ย อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักน่ะ นี่น้องแตงโม บินได้ด้วยนี่ แล้วดูหน้าน้องสิก็คือแบบ นี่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  น้องน่ารักมาก นี่คือตัวแรกนะที่เราสะสม และแน่นอนว่าตัวแรกมีก็ต้องมีตัวที่สองนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยดูว่าตัวที่สองจะเป็นไงนี้ตัวที่หนึ่งนะคะ ในการสะสมhirono